พอเราสองคนก็มองข้างหน้าแหวนมองฟ้ามีหกหอเหินแต่เราทั้งสองต้องใส่ตีนเดินหัวใจเพลิดเพลินกับฝูงนกกามองเห็นสนีมันร้องโอยปวดเอาโตโพนอวดอยู่ในสาขาคิดถึงชีวิต อดีตผ่านมาเราเป็นสัตว์สากับเขาเหมือนกันแต่เราเดินดินไม่ได้มีปีกเดินหลบเดินหลีกอยู่ในหุบเขาวันนี้ละนอชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงโฉมเงาจากเสือเป็นคน ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงสมเงาจากเสือเป็นคนต้องเดินวกวนละเลไปจีกใส่เท้าเดินดี หินต่อขอกน้ำเป็นคนแล้วเนาะหน้าตางามงามพบผู้คนถามเรื่องราวข่าวไปเรื่องโหนวิสัยกวีมีอีกเห็นสารมีปีกจิตใจอิสาคิดเห็นชีวิต อดีตผ่านมาโออะนิจจาวาสนาของคนเมื่อยังเป็นเล็กตัวยังน้อยน้อย โอ้ เมื่อยังเป็นเล็กตัวยังน้อยน้อยน้ำตาไหลย้อยหิวนมกะหายแม่งัวสมเพศลูกเสือไม่ตายข้าวหิวกะหายยอมให้กินนมแม่งัวเมตตาลูกเสือหิวหอดคิดถึงตลอดบุญคุณมากหลายมองเห็นกวีตัวนี้น้องตายงัวน้อยกับกายตัวมาเป็นคน เราต้องอดทนรักษาสัจจะต้องมีธรรมะในใจเสมอมีแต่ละหนอลูกหัวเพื่อนเกิดตัวฉันกับเธอเป็นคนเหมือนกันต้องจำเอาคำฤาษีท่านบอก โอ้ ต้องจำเอาคำฤาษีท่านบอกเขียนได้อ่านออกทุกคนแล้วนะมิตรแท้มิตรจริงใจเหลือเมตตาเกื้อกูลกันมา ลูกเสือลูกวัวเป็นคนไม่กลัวสิ่งที่เป็นบาปสองคนเราทราบจดจำคำสอนต้องมีทั้งนะกินเดินนั่งนอนธรรมะคำสอนทุกตอนจดจำ โอ้ยคือมวนจะหนอละ มวนหลายหนอมวนหลาย มามามายังเรื่อยๆยังเรื่อยๆ โอ้
มันก็
ตัวนี้ละบาด
จะต่อเลยครับพ่อ
ต่ออยู่ครับแต่ว่าบ่มายาวปานนี้ถอย
อ๋อ
กลับมาอีก
อ๋อพ่อจบเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะ
พอจะจบน้อยนึงก็อินโทรลง
อ่าได้ได้ได้
ยังเรื่อยๆยังเรื่อยๆ
ครับ
ครับฟังเบิ่งมีหยังมาต่อบาดนี้
เอ้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่เป็นจังไดครับ จะได้สวดบ่จะได้สวดบ่เฮามื้อนี้
แม่คือแพงเสียงแท้
ยังเรื่อยๆยังเรื่อยๆ
ฮะ
เสียง
เสียง
อืม
บ่คันแม่บ่ได้ไล่ก็สิได้แจ้งเจ้านายนะ เพราะว่าพ่ออุดรก็บ่อยู่แม่เอก็บ่อยู่ พี่อ้อก็ไข้
อืม คันได้จักชั่วโมง
คันไล่ก็ไล่บ่โดนครับก็ชั่วโมง
ได้ไหม
คือเก่าล่ะ
ได้ไหม
อันของมื้ออื่นแม่ก็อัดอีกนะแต่
ครับแล้ว
อืม
ว่าก็ดีคือเก่านะแม่นั่นม่วนคือเก่า
ฟังแม่แป่นต่อว่ามีหยังมาต่ออีกนะ
<laughs> บ่นึก
ขอฟังครับผมขอฟัง
อันตัวนี้ละอันตัวอันตอหลอใหญ่ไว้พ่วมปล่อยนี่
อ๋อ
จะขอฟังอีก
เออก็เฮ็ดให้เราอยู่ดอกให้
โอ้
คันเราบ่คำใจแค้นบ่คำ
โอ้ย
แม่แปนมีการพากย์เรื่องบ่นี่บรรยายบ่ตอนนี้
อันนี้ล่ะข้อยก็ขึ้นลำหมู่นี่ลำ
ว่าต่อรอเอ้ยต่อรอใหญ่แม่พวก
เขาบ่ได้บอกหยังเรื่องบ่
บ่
อันนี้ไม่อัดไมค์บ่เนี่ย
อืม
โอเคครับ
โอ้ โอ้ย
ลำไปโดนผลเสียงออกนะแม่
แต่ว่าต่อรอเอ้ยต่อรอใหญ่แม่พ่วมปล่อยต่อรอน้อยแม่พ่วมแพงกินแรงแล
<laughs> แม่นอยู่ครับ อันนี้คืออัดแล้วยังแต่ใส่เสียงแค่ซื่อๆ
้ว
บ่
แม่
มื้ออื่นอัดอีก
ก่อนนอน
มื้ออื่นอัดอีก
แล้วก็คืน
กินแรงแล้วแม่ก่อนนอน
อ้อไม่มีเสียง
พี่อ้อไม่สบายครับ
นอ
ให้แม่ต้องให้แม่ใช่ไหม
ฮะ
เลยต้องให้แม่ใช่ไหม
ครับ
แม่กับลูก
มาบัดนี้มาจักเข้าเรื่องเมืองใหญ่กว้างเรียกชื่อจันทบุรี
ก็เหลือแม่กับผมสองคน คันแม่คันรอบมึงแม่คันแม่คำจังได๋ก็
มีพญาของเมืองกระเดืองดินดังกอง
ทำไปเฮ็ดให้เรา
อันนี้ก็ได้
มีพญาหนห้องแต่ปางใดเป็นพอซื้อมาโคตรราชเจ้าบิดา
เก่าน่ะ เขาก็บ่เฮ็ดโดนเอาจักชั่วโมง
ครับ
เท่านางนาคร มเหสีอยู่ซ้อนก็คือเมสีสุดา
เดี๋ยวก็จบดอกอัน พ่อใหญ่แดง
จันทลาวดีนาง
พ่อใหญ่แดงเป็นยักษ์ก็จบ
เมอีนางให้ฟังไว้
ยัน
ข้าวที่ดวงเมืองใดถึงข้าวที่ขาด
ล่ำใส่กันบ่ครับ พ่อใหญ่แดงก็ล่ำนำกันบ่
บ่ให้เราเว้ายักษ์
ทอง อยากมากิน
โอ้ไอ้เรา
ให้แม่
พี่น้องประชา
พูดเฉย
แล้วล่ำกับล่ำมวนนี่แหละคือไว้แล้ว
เสียเจ้าไพบน
เราบ่ลำเนาะมันหมอแขนนี่แหละ
อยากอาศัยอยู่ตนอยู่แก้มบวกวังหนองอยู่วังลินที่ทองถ้ายองคอกินเท้าได้
ๆประเด็นก็เป็นทุกอย่างอ่ะ
ครับล่ำกับมวนเป่าแก้นกับมวน
สีสุดานางนองอยู่เมืองจันทบุรีซา
ตลกก็เก่ง <laughs>
มา
ครบเครื่อง
ได้หมด
พระพุทธ
เลย
ครบเครื่อง
ราชเท้าบิดาเจ้าพ่ออีนางแต่ว่าเมืองนี้นั่นเกิดอาเพศได้มียักษ์มาคอยดักกินคน อยู่วางริมนาทีกวางมือนี้น้องนางน้องที่ไปจากกับพี่หาแนวมาโนซอยเกกันจ้าตา
วันนี้ ตายเขา คิวเขาเยอะ
อืม
เลยให้พี่มาช่วย
ครับพี่ต่ายอยู่ข้างบนบ่ครับ
ต่อพระองค์โนจาตา
จะทำข่าวบ่
อยู่แถวๆนี้แหละ
ต่อพระองค์เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยพี่เอ
มัน้บ่พอเว้าได้บ่อีอ้อ
ยโอ้ยพี่เอ้ย
เอ้าจังว่าแล้วกินยาอีกบ่หั่นนี่บ่แม่นสิลงนอนนี่
ให้มันไปเว้าหัวมันก็ได้ดอก่
โอ้ยเสด็จพี เหตุจังใดคนบ้านในเมือง
ตัวเว้าผู้เดียวก็ได้บ่
ผมเว้าผู้เดียวก็ได้ครับ
เฮานี่คือบ่ยั่งพอ
อืม
คนลูกสาวเฮากับผู้จบผู้งามเหตุจังใดล่ะอ้าย ผู้มีผู้ใดสิมาฆ่ายักษ์ตายแน่เนาะ ป่านนี้แล้วสวยเสร็จสวยแล้วคือบ่เห็นลูกสาว ขึ้นมาเอาล่ะเฮ้อคุณพี่ เพราะแต่ว่าทอนั้นบ่ไหววันมโนปองกระดิ่งทองเสน่หาอยู่ในนครกวงสิไปหาลือเจ้าบิดาเฮานั่นพ่อเม บ่ซ่อนแซ่นออยู่สาเวลาหน่อย ที่คอยเดินเวลาหน่อยที่คอยเดิน เอ้ยเอ้ยนั่นละเนั่นละนา โอ้ย ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่ ยักษ์ใหญ่มากินคนเมืองนี่เบิดแล้วเฮ็ดจังไดล่ะแม่
เล่นผู้เดียว
เฮ็ดจังไดเสด็จพ่อเสด็จแม่ลูกสิรอดนำเขาบ่
ผมไปอาบน้ำก่อน
ล่ำเพิ่นบ่ โอ้ยนอนายฟ้าห้ำมองฟ้าห้ำมองทั้งสองตาอู่ไขประตูเดินตาม เดินสายเปิดทางไขอาเตานางลาชิเดินไปหาพ่อเตานางลาชิเดินไปหาพ่อ หาพ่อไปฟังคำพ่อเว้า พ่อเว้าฟังเจ้าแม่สอน ถึงตอนเดือนสามออกใหม่ถึงตอนเดือนสามออกใหม่สามคำเมื่อไรทุกปีทุกปีแต่ก่อนนานมาอีหลีแต่ก่อนนานมาอีหลีประเพณี เพณีอีสานบ้านเฮา วันเปิดประตูเอาเข้า วันเปิดประตูเอาเข้าเปิดประตูเรา ตูเรารอฮีตเก่างดงามออกใหม่สามคำเดือนสามออกใหม่สามคำเดือนสามวัดป่าอารามทุกปีทุกปี จัดงานเอาบุญเข้าจี จัดงานละเอาบุญเข้าจีเดือนสามปีนี้ ปีนี้เดือนสามปีนี้สามคำออกมา จารีตเหตุของเธอนะ จารีตเหตุของเธอนะบอกเล่ากันมาแต่ไหนแต่ไร เมืองจันใดเมืองจันใดบ่เคยได้ลืมลา ลืมลาพ่อเดือนสามเจอจ้าเจอจ้าเอาเข่าต้อยต่ำบ่ได้ลำเคยลวงไล่หนีบ่ได้ลำเคยลวงไล่หนีตกที่เดือนสมา ทำมาสู่ปีเคยใส่ยังจำได้มาจำได้มาสารสืบต่อเลโยทางใส่ซอยกวยแตกย้วยยามเมื่อเดือนสับประเพณีดีงามดีงามสืบสานเอาไว้ ผู้ใดเข้ามาเมืองแสกผู้ใดเข้ามาเมืองแสกมีชื่อแปลกๆว่าจันทบุรีหน้าตางามอีดีสวยกรกฎงามอีหลีฮิตประเพณีไม่ลืมฮีตของ สาวนางนอกกระถือของฮิตเก่าเก่านางนอกกระถือของฮิตเก่าโบราณเฮาบ่ถิ่มไล่ด่างห่างเหินไผกะเอิ้นลือซาเซลเซลไผกะเอิ้นลือซาเซลเซลบ่จักขาจักเหลวเซลมาเซลส่งเซลมาเจ้าแซ่ส่งแซ่ส่งเจ้าแซ่ ทอง
<laughs> จักเก่าโคโนหายโคโนยักษ์ใหญ่โคโนยักษ์ใหญ่หายโคโนหายยักษ์ใหญ่โค ข้าพเจ้าเองก็คือโคโนยักษ์ใหญ่ มาสถิตอยู่ในบึงน้ำแห่งนี้ ตั้งเดินนานแล้ว จอบกินผู้จอบกินคนอยู่สู้มือสู้มือคนในเมืองนี่ผู้ใดลงมาอาบน้ำข้าพเจ้าจะจับฉีกกินให้เบิดมือนี่ ข้าพเจ้าจะจอบเบิ่งอยู่นี่ซะก่อนผู้ใดมาอาบน้ำ คนหนึ่งกินคนหนึ่งสองคนก็ฉีกกินสองคน <laughs>
โอเค
พ่อใหญ่หิวเอาน้ำด้วยเด้อ ได้ยินบ่
อ่าอ่าอ่า
เอาน้ำเอาติกน้ำด้วย
ฮะ
เอากระติกน้ำด้วย
โอ้ย ดีแล้วน้ำเขาเยอะ
ไปนะ
โอเคโอเคครับพ่อ พักก่อนพักก่อน
อ้าวฟังพี่น้องบาดโหนวิสัยลำโอ้ยนอละทานผู้ฟังลำเอ โอ้ยนอนางฟังเอาเรื่องฟังเอาเรื่องคือลำวนเป็นเรื่องเป็นเรื่องโหนวิสัยก็เรื่องเครื่องก็เรื่องเป็นเครื่องก่อต่อทานก่อให้ท่านก่อให้ท่าทุกท่าฟังเอา ให้ท่านก่อให้ท่าทุกท่าฟังเอา